Throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others 'cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
โยสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบอส JVX Studio อีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเลยนะไม่มีแผนใหม่ๆมาให้อัปเดตอะไรเลยนะโอ้โหแผนแต่ละแผนก็รู้สึกแปลกซะเหลือเกินไม่น่าสนใจเอาซะเลยผมก็เลยไม่ได้ทำหรือว่าหยิบยกขึ้นมาถ้าเอาตรงแต่แผนเดิมๆมันก็จะซ้ำเกินไปนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีนั่นก็คือช่องผมตอนนี้จะได้มีคอมพิวเตอร์ใช้กับเขาสักทีและคอนเทนต์ใหม่ๆก็อาจจะมาเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นเกม FC 2024 ก็มีอาจจะเป็น FiveM ด้วยต่างๆนะครับผมกับช่องของผมนะเป็นช่องเกมในช่องนี้นะแล้วก็อาจจะมี stream สดเยอะขึ้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะรีวิวคอมผมอีกสักเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ชมกันนะโอเคตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้แล้วผมวันนี้ผมจะมารีวิวเป็น Vinicius Junior นะผมเปิดได้มานะเป็น Vinicius Junior ในร่างของมาดริดในแพ็คของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเป็นร่างที่ playing style เป็น Goal Poacher นะผมเรียก Goal Poacher นะผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันก่อนตัวไหนนะครับผมนี่ก็คือนักเตะที่ผมเปิดได้แพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีแพ็ค Player of the Week อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ตอนนี้ลม boost 4เป็น99นะแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวนี้ผม Vinicius Junior นะผมด้วยความที่ว่ามาดริดปัจจุบันนี้สไตล์การเล่นเขาก็เปลี่ยนไปเยอะนะแผนการเล่นต่างๆก็เปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่เบนเซม่าออกกองหน้าที่จะมาทดแทนก็แทบจะไม่มีเลยครับก็เลยต้องเปลี่ยนรูปแบบแผนการเล่นใหม่เป็น 4-1-3-2 4-1-3-2 4-1-3-2 4-3 4 4-3-1-2 4-3-1-2 นะครับผมหรือ 4-1-3-2 ก็ได้นะครับผมก็คือจะเป็นหน้าเป้า2ตัวซึ่งเขาจะขยับจากวินซิลที่เป็นปีกขึ้นมาเป็นเล่นเป็นหน้าเป้ายืนคู่กับโรดิโก้นะครับผมมันจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ก็คือเนี่ยประมาณนี้ชุดปัจจุบันของมาดริดเลยนะครับผม จะมีจูดเบลลิงแฮมเป็น AMF อยู่ตรงนี้แล้วก็มีหน้าเป้า แต่ว่าที่จริงเบนเซม่านี่ไม่เกี่ยวนะครับ ที่จริงต้องเป็นโรดิโก้นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะแต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ เอามาใส่ไว้ให้มันเต็มไม่เฉยนี่วินิซิอุสรวม boost แล้วก็99เลยนะครับผม โอเคเรามาดูข้อมูลต่างๆนะผมวินิซิอุสร่างนี้ก็เป็นร่างใน แพ็คยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผม overall ก็ 99นะผมพลังก็ 96 ball boost 3แต้มก็เป็น 99 นะ ส่วนสูงที่ 176นะผมอายุ 23ถนัดเท้าขวานะครับผม เนี่ยวันนี้ก็ยิงให้ผมไปละ10 ลูกเลย ลง7ยิง 10 แอสซิสต์1ทีมชาติบราซิลมาดริดนะผมสเปนเป็น training card ยูโรเปียนคัพ แชมเปี้ยนชิพนะครับผม เป็น CF นะ ร่างนี้ playing style ก็อย่างที่ผมบอกไปเป็น Goal Poacher นะครับผมสามารถเล่นหน้าเป็นกองหน้าหรือว่า CF ได้แล้วเล่นปีกสูงปีกต่ำได้นะครับผมเล่นเป็นหน้าต่ำได้ปีกขวาก็ได้แต่ว่าค่าพลังจะ drop นะ มาดูค่าพลังวอนะครับผมพลังตอนที่ผมขอเป็น boost เลยแล้วกัน boost ก็99ก็ประมาณนี้นะผม Attacking Awareness ก็คือเกมรุกก็ 88 นะผมว่าค่อนข้างสูงนะ ถ้าได้สัก 90 นี่ก็คือแบบแจมแจมแจมไปเลยนะครับผม Ball control ที่ 89 dribbling 91 Tight possession 85 ก็ไม่ได้พิ้วอะไรมากมายนะผมก็มี low pass ก็ 77 นะครับผมแต่ว่า lofted pass ก็คือการส่งบอลยาวหรือส่งบอลโด่งก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องจำเป็นของกองหน้าที่ต้องมีนะผมก็เป็นแค่ low pass นี่ก็พอแล้วนะครับผม finishing โคตรเยอะเลย 90 รวม boost 92 นะโอ้โหผมนี่อย่างชอบเลยยิงอย่างคมเลยนะวิซิอุสล่างนี้ ยิงคมมากปกติจะ70กว่าหรือ80ประมาณนี้ถ้าเป็นปีกแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นกองหน้าไงเขาเลยต้องมีFinishing ที่เยอะกว่าร่างอื่นๆนั่นเองนะผมก็90 boost 92ลูก set piece ลูก set point อะไรต่างๆก็ไม่มีนะของลูกโหม่งก็ไม่ดีแล้วนะด้วยความที่เขาไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับประมาณนี้นะผม ลูกโค้ง77รวม boost 79ก็พอใช้ได้นะครับผมไม่ได้ดีอะไรมาก การเล่นเกมรับก็มีนะผมเพราะว่ามันมีบางจังหวะที่วินิซิอุสลงมา ช่วยเกมรับก็มีนะผมลงมาเป็นบางจังหวะนะครับผมก็71ไปรวม boost ไป แล้วก็ speed ก็ รวม boost แล้วก็93 95 speed 93 speed ต้น 95 Kicking Power 85นะผมพลังกระโดดก็ตัดออกไปเลยนะถ้าเป็นเรื่องลูกโหม่งถามว่าโหม่งได้ไหมก็พอได้ นิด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 กันไม่ถือว่าดี พอได้จิ้มเป็นบางจังหวะนั่นเองแต่ว่าส่วนมากแกตีลังกายิงอย่างเดียวนะวินิซิอุสนะ โอเคก็ประมาณนั้นแหละครับผมความแข็งแกร่งก็ ไม่มีแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นภาคนี้นะผมก็คือการแย่งบอลมันยากมากยิ่งนักเตะที่มี sole control นี้ยิ่งแย่งยากมากจริงๆนะผม ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อันนี้แต่ว่าถ้าสัก80ก็ยังดีนะผมเพราะว่าตอนได้วิ่งด้วยความเร็วสูงจะโดนกระแทกแล้วมันพอสู้ได้มันพอดันได้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ล้มๆไปแต่ก็ยังมี sole control ช่วยอยู่นะครับผม มี balance ที่81 83แล้วก็ stamina 84นะก็กำลังดีนะครับผม ถ้าเข้ามาทางก็ปานกลางฟอร์มอยู่ในฟอร์มที่ดี ต้านทานความบาดเจ็บก็ปานกลางนะผม สกิลยังให้สกิลยิงก็มีนะผม double touch ก็มี flip flap ก็มี sub bolo sole control rising shot acrobatic finishing นะผมจบสกอร์ท่ายากสกิลตอกส้น แล้วอีกอย่างที่ผมชอบก็คือ one touch pass นะผมมัน ด้วยความที่ตัวเขามันพลิ้วครับ บางจังหวะเขาสามารถแตะแบบ เล่นแบบยากๆแล้วรวมกับมา flip flap หรือว่า ซับเบโลอะไรนะผมมันก็จะเหมือนแบบลูกเล่นแบบตอกส้นแบบเฟี้ยวๆอ่ะ แล้วเขาจะวิ่งขึ้นหน้าแบบฉีกขึ้นไปเลยก็คือมันทำชิ่งบอลอ่ะมันเป็นสกิลทำชิ่งแบบว่ามันดีนะมันเหมาะกับเวนิซิอุสมากนะมันทำชิ่งไม่กี่จังหวะแล้วมันก็วิ่งขึ้นหน้าดันขึ้นหน้าไปเลยนะมันทำให้เวนิซิอุสเล่น possession game แล้วก็ quick counter ได้ดีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะด้วยความที่เป็นกองหน้านะคือเราส่งบอลถ่ายบอลเข้าไปให้เขาแตะจังหวะเดียวแล้วเขาจะวิ่งขึ้นหน้าไปเลยด้วยความที่ speed เขาแล้วก็ความบูบ้าด้วยการกระชากมันเยอะนะครับผมวินิซิอุสก็ได้เปรียบตรงนี้แหละมันก็วิ่งขึ้นหน้าแทงทะลุช่องไปแล้วก็แทงมันแม่น ก็พอนะผมแล้วก็มีสกิล turn passing นะผมก็คือสกิลแทงทะลุช่องนั่นเอง จากที่ผมเรียนมาผมรู้สึกว่าโคตรเหมือนเอ็มบัปเป้เลยเหมือนเอ็มบัปเป้มาก แต่ว่าอาจจะ ความพลิ้วอาจจะไม่ค่อยต่างกันมากเอ็มบัปเป้อาจจะมีเรื่องของ ความแข็งแกร่งที่เยอะกว่านี้แล้วก็ ลูกโหม่งอาจจะดีขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วก็มีลูก set piece ที่เพิ่มขึ้นมา finishing ก็สูสีกันนะผมเอ็มบัปเป้อาจจะนิดๆในบางร่างนะ อาจจะสูงกว่านิดๆ speed ก็ สูสีเหมือนกัน เรียกได้ว่าเหมือนเอ็มบัปเป้เลยคล้ายๆเอ็มบัปเป้เลยแต่ถ้าถามความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่า สกิลต่างๆก็คือสกิลการเลี้ยงบอลต่างๆผมรู้สึกว่ามัน เหมือนเรากับเล่นสไตล์แซมบ้า มันมีความวูบวาบบือบาเหมือนเนย์ม่าร์ที่เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความคมอะไรประมาณนี้นะผมรู้สึกว่ามันประมาณนี้มากกว่าแต่ถ้าถามวินิซิอุสกับเอ็มบัปเป้ว่าในคมกว่ากันผมว่าเอ็มบัปเป้คมกว่าแล้วลูกโค้งเขาอาจจะดีขึ้นกว่านี้อีกเอ็มบัปเป้ยิงลูก set piece ได้นะ การครองบอลต่างๆอาจจะสูสีหรือเผลอๆอาจจะไม่สู้วินิซิอุสแต่ว่า speed เอ็มบัปเป้บางร่างจวดกว่าอีกนะผม คือ speed ดีกว่าแล้วก็ความแข็งแกร่งแล้วก็ลูกโหม่งเอ็มบัปเป้เล่นได้ดีกว่าเดี๋ยวจะถามนะ วินิซิอุสดีกว่ายังไงก็คือความไม่รู้ว่าผมว่าต้องลองเล่นดูถ้าใครเปิดได้นะเพราะว่าความวูบวาบมันก็คือแบบ มันเหมือนมันเราเล่นเรารู้สึกเหมือนกับตัวมันเบาครับมันกระชากทีก็ปึ๊บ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 แบบสอดแทรกไปมัน control ง่ายมัน control ง่ายแล้วกันสำหรับผมมัน control ง่ายนะ จังหวะอะไรต่างๆ มันพลิกแพลงได้ตลอดนะครับตัวนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมผมว่าวินิซิอุสร่างนี้ กดไลค์อะไรผมชอบมากนะผมก็เป็นกองหน้าของอยู่ตอนนี้เขาเล่นไม่น่าคู่นะก็ดินวินิซิอุสไป วินิซิอุสยืนกับอีกสักตัวนึงพิ้วๆข้างซ้ายสักซาร่าอย่างนี้ก็ได้นะผมถ้าใครไม่เน้นโหม่งมาก ก็ประมาณนี้นะผมเน้นต่อบอลเน้นทำชิ่งก็เป็นนักเตะที่ดีตัวหนึ่ง สำหรับผมผมชอบวินิซิอุสร่าง Goal Poacher มากกว่าร่างเป็นปีกนะครับผมที่เป็น roaming flank นะ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ